ทำไมปีนี้ต้องซื้อ iPhone 12 เหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ อีกแล้วเกี่ยวกับสาวกนะครับของเจ้า Apple iPhone 12 เนี่ย คือรอบนี้เนี่ยผมมี leak แล้วก็ rumor ล่าสุดนะครับ ว่าทำไมปีนี้ต้องซื้อ iPhone 12 ด้วย คือผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone Apple ในปีนี้เนี่ย แต่ว่า รอบนี้เนี่ย มีข่าวดีเยอะมากพอสมควรแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นคลิปแบบจริงใจไม่ใช่แบบชอนอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็น one take one cut เหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มต้นเนี่ยที่ คุณรอสยังก่อนนะครับ คุณรอสยังเนี่ยเขาก็ได้ทวีตนะครับข้อมูลล่าสุดของเขามาในเรื่องของการผลิตหน้าจอของเจ้าตัว iPhone 12 นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเสร็จก่อนเจ้าตัว iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max ด้วย ฉะนั้นคือจากข่าวตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าการที่ delay ออกไปเนี่ยของเจ้าตัว iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่หน้าจอของเจ้าตัว iPhone 12 เจ้าตัวเริ่มต้นคือ 5.4 นิ้ว กับเจ้าตัว 6.1 นิ้วเนี่ยเสร็จก่อน เขาก็เลยสามารถที่จะ launch ได้นะครับในช่วงของเดือน September หรือว่ากันยายน แต่ว่าในเรื่องของเจ้าตัว Pro กับเจ้าตัว Pro Max เนี่ยมันดันมีข่าวออกมาว่าในเรื่องของที่ทุกคนรอคอยมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ 120 Hz refresh rate หรือว่าที่ Apple เนี่ยเขาเรียกกันว่า 120 Hz ProMotion นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยคุณ Ice Universe เนี่ยนะครับก็มีการ ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าที่เจ้าตัวหน้าจอเนี่ยที่มันถูก delay ออกไปในการผลิตเนี่ยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว 120 Hz ProMotion นั่นเองนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ การอัปเดตต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลหลัก นะครับของผมเอง แต่คืออาจจะไม่ค่อยใช่เหตุผลสำหรับคนไทยที่เขาจะซื้อเจ้าตัว iPhone 12 สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเริ่มต้นต้องบอกก่อนว่า ปีหน้านะครับ คือการที่เขาจะใส่เจ้าตัวเสาอากาศหรือว่าตัวรับสัญญาณนะครับในระบบของ มิลลิมิเตอร์นะครับ wave เนี่ยกับเจ้าตัว6 sub กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เขาจะมี ตัวรับสัญญาณมาให้ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่มาให้เราเนี่ยใน iPhone 12 เนี่ยใส่มาให้เราทุกรุ่นเลยนะครับ คือจริงๆมันเป็นเกี่ยวกับพวกตัวรับสัญญาณที่รองรับเจ้าตัว 5G หรือว่าเป็นอนาคตของ ของเมืองไทยเราด้วยนะครับ แต่ว่าคือที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้กันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ตรงนี้คือสำหรับคนของเขาเองเนี่ยมันก็เลยสำคัญที่จะสามารถที่จะขยายนะครับ แล้วก็การรับสัญญาณแล้วก็ทำให้สัญญาณนี่มันเสถียรมากขึ้น แต่ผมว่าสำหรับคนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อแล้วก็เพื่อรองรับอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work พอสมควร เพราะว่าในปีหน้านะครับคือนโยบายที่เขาจะใส่เจ้าตัว millimeter wave เนี่ยกับเจ้าตัว6 sub gigahertz เนี่ยนะครับคือ เขาจะเลือกใส่แค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เขาคาดว่าจะไม่ใส่ในตัวที่ต่ำกว่าจะใส่ในตัวที่มันใส่แค่ตัวท็อปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าใน iPhone 12 ทุกรุ่น 4 รุ่นที่เขาออกมาเนี่ยเขาใส่ให้เราหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ คนที่ออกนอกบ่อยๆด้วยนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ารอให้ สัญญาณ 5G ในไทยเนี่ยมันเสถียรกว่านี้มากๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ อีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับ ข่าวนี้เนี่ยผมคิดว่า ทำให้คนที่ชอบใช้กำลังจะซื้อ iPhone 12 เนี่ยต้องชั่งใจนิดนึงนะครับ คือผมขอพูดออกมานิดนึงว่าเจ้า Leaks and Rumor ตรงของ iPhone Apple เนี่ยผมชอบ Leaks แบบนี้มากกว่า Leaks ของค่ายอื่นนะครับ ขอยกตัวอย่างอย่าง Galaxy Note 20 ดีกว่านะครับ Galaxy Note 20 Ultra ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตไหมว่า มันเป็น leak แบบแปลกๆว่าคือเหมือนกับว่าใครมันจะมีสามารถมีเครื่อง จริงอะ่ะแล้วก็สามารถใช้งานให้ดูจริงนะครับ แต่ส่งให้เฉพาะยูทูบเบอร์บางคน จริงๆคือแค่ส่งให้แค่คนเดียวด้วยซ้ำนะครับ ก็คือขอเอ่ยชื่อคือคุณจิมมี่อิสโปรโมนะครับ คนนี้คือเขาเป็นเทพ แห่งการรีวิวมือถืออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคือมันน่าแปลกไหมว่าเขามีแค่เขาคนเดียวที่ได้เจ้าตัวจริงเนี่ยทั้งที่มันมียูทูบเบอร์คนอื่นที่ค่อนข้างที่จะดังกว่าเขาก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย คือผมชอบ leak ของ Apple เพราะว่าคือมันเหมือนกับมันเขาค่อยๆ ปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ Apple เองที่เป็นคนปล่อย แต่ว่า ทาง Samsung เองเนี่ยผมค่อนข้างที่จะสงสัยนึงเพราะว่าถ้าเกิดไปดูในตามเว็บไซต์ของเขาเนี่ยบางทีเขาก็พยายามที่จะโพสต์ไอ้พวก CAD render นะครับของเจ้าตัวที่เขาผลิตเองเนี่ยแล้วก็ leak เองเลย ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นอาจจะเป็นวิธีการตลาดนะครับของทาง Samsung เขาแต่ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากัน ตรงนี้อาจจะมาคุยกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันข่าวสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนตัวผมเองด้วยเพราะว่าผมเป็นสายซูม นะครับ ก็คือ ทางคุณมิงชีคัวเนี่ยเขาเป็น leaker ชื่อดังนะครับของ Apple iPhone ต่างๆเนี่ยเขาออกมาระบุแล้วนะครับว่า ครึ่งหลังนะครับของปี 2020 นี้เองเนี่ย iPhone Apple เนี่ยนะครับจะทำสัญญานะครับร่วมกับ Semco แล้วก็ Sunny Optics นะครับคือ Semco เนี่ยเขาเป็นบริษัทชื่อดังนะครับ ที่เกี่ยวกับพวกเลนส์ต่างๆ กล้องต่างๆ ในเกาหลีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตัวย่อของมันเนี่ย มันก็คือบริษัท Samsung อะ Semco Samsung Electric Mechanical something สักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่าคือมันก็แปลกๆที่เหมือนกับ Apple ทำงานร่วมกับ Samsung ทั้งที่เขาเพิ่งเหมือนมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าแสดงว่า Samsung เขาต้องมีดี ถ้าไม่มีดี Apple ก็คงไม่แจมบ่ทั้งจอทุกอย่างเขามันโอเคนะครับแล้วก็ส่วน Sunny Optics ด้วยเป็นบริษัทชื่อดังนะครับเป็นเลนส์ ขายอยู่ในจีนนะครับไอ้บริษัทนี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือมันเลยมีข่าวออกมาว่า Semco เนี่ยเขาดังเรื่อง Periscope นะครับฉะนั้นคือ Apple ปีหน้ามีลุ้น iPhone 13 นะครับที่จะใส่เจ้าตัว Periscope มาให้ ซึ่ง ผมคิดว่า Periscope เนี่ยค่อนข้างที่ มันจริงๆ iPhone ควรจะมีได้แล้ว เพราะว่าคือ การ processing ภาพหรือว่าภาพของเขาเนี่ยวิดีโอของเขาเนี่ยคือถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับของสมาร์ทโฟน จริงๆเลยคิดว่าถ้าเกิดเขาใส่มาด้วยเนี่ยมันน่าจะ work มากๆนะครับแล้วทำให้คนเนี่ยเอนอ่อนโอนเอียง คือเหมือนกับว่าไม่ต้องมานั่งเล่น Android เพื่อจะอยากได้เลนส์ซูมนะครับคือทาง Apple เนี่ยก็ให้เลนส์ซูมแบบโอเค 5x 10x มี Optical Hybrid อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับก็อันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูแต่ว่าคือสัญญาของเขาเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในครึ่งหลังเนี่ยของปี 2020 นะครับไปจนถึง 2021 แต่มันก็มีบางข่าวนะครับจาก Android Central เนี่ยเขาก็บอกมาว่า เจ้าตัว Periscope เนี่ยอาจจะใส่มานะครับแต่อาจจะไม่ได้ใส่มาในปี 2021 อาจจะใส่มาในปี 2022 หรือเปล่า เพราะว่ามันต้องให้เวลาเขาการผลิต นะครับแล้วก็ทำการresearch นิดนึงนะครับ ก็อันนี้เราต้องรอดูต่อไปแต่ใจจริงผมอยากให้มาปีหน้านะครับแล้วก็อย่าลืม Apple ก็เห็นใจ consumer บ้างนะครับคือผมเข้าใจว่าเขาต้องการจะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแต่ว่า ก็ในการพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมแต่คือไม่ใช่มาขูดเลือดขูดเนื้อกับพวกเรามากนะครับคือเห็นใจกันบ้างคือพวกเราก็เป็น fanboy กันมาตั้งนานนะครับก็เท่านั้นเองว่าก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นะครับก็ sansern นะครับวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมด แล้ววันนี้ทุกคนคิดว่ายังไงวันนี้ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็เป็น one take อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยดูคลิปผมเนี่ยจากมือถือรุ่นไหนอยู่นะครับแล้วกะจะไปรุ่นไหนต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับ สวัสดีครับ